การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์ สถาปนิกสุด
เศร้ามากนะครับผู้ชมครับเสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับพิธีฌาปนกิจคุณพ่อของแอฟทักษอรนะครับคือคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญนะครับหลังจากที่ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งนะครับ โดยมีบุคคลในวงการบันเทิงนะเพื่อนสนิทของสาวแอฟเนี่ยเดินทางไปร่วมไว้อาลัยแล้วก็ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ก่อนพิธีฌาปนกิจคุณพ่อของคุณแอฟทักษอรนะครับทางด้านของคุณแอฟเนี่ยได้นั่งไหว้นะครับนั่งไหว้อยู่คนเดียวหน้าโลงศพของคุณพ่อซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วเนี่ยก็กลั้นน้ำตากันไม่อยู่ โดยคุณแอฟทักษอรได้โพสต์แคปชั่นสั้นๆเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีขาวและรูปยกมือไหว้นะครับอยู่บริเวณหน้ารูปและก็โลงศพของคุณพ่อของคุณแอฟ ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับมีพิธีฌาปนกิจทางโพลิพัฒน์จัดให้โพสต์คลิปช่วงหนึ่งนะครับของการอ่านประวัติคุณพ่อโดยคุณแอฟเนี่ยเป็นคนอ่านนะครับซึ่งทางด้านคุณแอฟเองเนี่ยในระหว่างที่ก่อนจะอ่านก็ดีหรือว่าระหว่างอ่านก็ดี กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับถึงกับต้องหันไปกอดน้องสาวกลางพิธีในขณะที่กำลังจะกล่าวคำอะไรกับคุณพ่อ ซึ่งทางด้านน้องสาวก็ได้เข้ามากอดปลอบก่อนที่ทางด้านสาวแอฟเนี่ยจะหันมาอ่านประวัติของคุณพ่อต่อซึ่งเป็นคลิปที่ใครหลายคนเห็นแล้วก็บีบหัวใจแล้วก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ
การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์ สถาปนิกสุดเท่ ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพรักของลูกศิษย์ และสุดท้าย ในฐานะ แอฟลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทั้งกายและใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่า ติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้น แอฟกลับไปอ่านให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อก็ยิ้มทุกครั้ง แม้พ่อจะเจ็บป่วย พ่อยิ้มให้ลูกทุกครั้ง